หก ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านชุตินธรคงศักดิ์ อธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ และคณะผู้แทนภาคเอกชน ได้เดินทางไปหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงพัฒนาการเศรษฐกิจรัสเซีย
เรามาพบกระทรวงการพัฒนาเศรษฐกิจนะฮะของรัสเซีย ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบความสัมพันธ์ต่างประเทศ ทางด้านเศรษฐกิจของเขาทั้งหมด ที่เขารับผิดชอบโดยตรงเนี่ยที่เป็นเรื่องของความตกลงเนี่ยจะเป็นเรื่องความตกลงยกเว้นการเก็บภาษีซ้อน ความตกลงส่งเสริมและคุ้มครองการลงทุน ซึ่งเราก็ยังอยู่ในระหว่างเจรจากับรัสเซีย
การเดินทางครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดี ที่อธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ และคณะกรรมการกกรได้รับฟังข้อมูลด้านเศรษฐกิจจากกระทรวงพัฒนาการเศรษฐกิจรัสเซีย เพื่อหาแนวทางในการทำงานร่วมกันระหว่างสองประเทศในอนาคตอีกด้วย